สวัสดีค่ะ สวัสดีในช่วงเย็นนะคะ วันนี้ก็มาทักทายอีกแล้วนะคะ วันนี้ได้งานมาสดๆร้อนๆนะคะ จากแม่ค้าตลาดเขียวแวะมานะคะ เป็นงานจากอำเภอชุมพลบุรีนะคะ นานแล้วที่ทรายไม่ได้ลงลายก้นหอยนะคะ วันนี้มาสวยมากๆค่ะ 1 ชิ้นงานเท่านั้น สีสวยมากๆ เรียกว่าลายโซ่นะคะ โซ่ทองคล้องใจนะคะ เป็นงานสี่ตะกอทอยกดอกลายก้นหอยสามารถใส่ได้ ไม่ว่าด้านนอกด้านในนะคะ ด้านในนั้นก็จะเป็นหลุมๆเป็นก้นหอยสีสวยมากๆค่ะ ถ้าเป็นสีแดงออกสีทองนะคะ สวยจริงๆนะคะ เป็นงานสี่ตะกอทอยกดอกลายก้นหอย เป็นลายที่ทอยากมากค่ะ แล้วก็มีแค่ชิ้นงานเดียวนะคะ แม่ค้าเอามาฝากขายนะคะเพิ่งกลับไปก็รีบจัดการถ่ายให้ FC นั้นได้ชม เพราะว่านานแล้วมีคนสอบถามมาว่าไม่เห็นมีลายก้นหอยให้ชมเลย ช่วงนี้ไม่ค่อยได้มีงานสำหรับลายก้นหอยนะคะ ราคาก็แจ้งไว้นะคะ ขนาดของงานนั้น 1 เมตรคูณ196เซนติเมตรนะคะ สวยมากๆค่ะ ถือว่างานได้มาตรฐานแล้วก็มีหน้านางที่สวยด้วยนะคะ เป็นไหมบ้านทอมือแล้วก็เลี้ยงเอง ทางพุ่งมีกลิ่นหอมนะคะ ลองดมดูแล้ว ยิ่งเจอแดดยิ่งสวยมากๆเลยนะคะ มองระยะไกลก็จะเห็นเป็นรูปลายโซ่นะคะ ต้องดูระยะไกล แล้วก็มีเชิงบนล่างคู่ ใส่ด้านบนลงล่าง ด้านล่างขึ้นข้างบนก็ได้เช่นกัน สนใจทักทายมาได้ค่ะ ราคาแจ้งไว้พูดคุยกันได้ อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ เป็นงานสี่ตะกอ ทอยกดอกลายก้นหอยเป็นลายที่ทอยากมากๆค่ะ ขอบคุณสำหรับ FC อีกครั้งนะคะ